ภาพยนตร์เรื่องนี้อาจเป็นคำตอบของปัญหา Generation Gap บางทีเราก็ลืมไปว่าเราเคยเป็นเด็กมาก่อนช่องว่างระหว่างวัยจะไม่เกิดขึ้นถ้าเราอ่อนโยนเหมือนน้ำนิสัยของเด็กอยากรู้อยากเห็นผู้ใหญ่ก็ต้องคอยดูแลเหมือนน้ำที่ไม่ไว่าอยู่ที่ไหนก็จะเปลี่ยนไปตามสภาพนั้นน้ำที่บริสุทธิ์ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสเหมือนคนที่มีแต่ความรักและให้อภัยทำหน้าที่ของตัวเองเป็นตัวอย่างที่ดีเหมือนน้ำที่ให้ความสะอาดให้ชีวิตให้การเติบโตช่วยเหลือและดูแลน้ำอยู่ได้ทุกที่และเพื่อทุกคน ถ้าพวกเราทุกคนใช้แนวคิดของน้ำไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเราก็อยู่ร่วมกันได้เหมือนเด็กกับผู้ใหญ่ที่เราก็อยู่ร่วมกันได้เสมอนี่คืออีกเรื่องราวดีๆจากประสบการณ์ส่งมอบถังเก็บน้ำดอสที่เราอยากแบ่งปัน